สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่องป้าตุ๊ Channel นะคะ วันนี้ป้าตุ๊จะพามาทำน้ำยาไล่เพลี้ยมดหนอนแมลงนะคะ ด้วยสมุนไพรธรรมชาติของเราเลยค่ะ มีสะเดาค่ะ ใบสะเดากำจัดตั๊กแตนได้นะคะ แมลงหนอนได้ค่ะ แล้วก็มีใบยูคา ยูคาทำหน้าที่ไล่แมลงตามธรรมชาติได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำขี้เถ้าที่เราหมักเอาไว้กรองไว้แล้วนะคะ ค้างคืนไว้แล้วค่ะ นี่ก็จะไล่เพลี้ยแมลงไม่ให้มารบกวนได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสารซิลิก้าอยู่ในตัวของเขานะคะ วิธีทำเราก็ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ตัดค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ เพื่อที่จะกรองน้ำมา นี่เลยค่ะ ตัดไปเลย ยูคาก็ตัดเลยนะคะ ตัดใส่หม้อไปเลย นี่เลยจ้ะ เราจะใส่น้ำไปประมาณสองลิตรนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวรอไปต้มกันนะคะ เราก็จะเอามาต้มค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดก่อนค่ะ ค่ะ พอเขาเดือดแล้ว เราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ พักไว้ให้เขาเย็นก่อนค่ะ น้ำสะเดากับยูคาของเราเย็นแล้ว แล้วก็เอาผ้าขาวกรองเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาผสมกับน้ำขี้เถ้าค่ะ น้ำขี้เถ้าสองลิตรค่ะ น้ำขี้เถ้าที่เราหมักไว้แล้วนะคะ รินลงไปเลย สองลิตรค่ะ ผสมกับน้ำยูคากับน้ำสะเดานะคะ แล้วก็คนลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สูตรธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมีค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ประมาณ สองร้อยซีซีนะคะ กับน้ำสิบลิตรค่ะ นี่เลย คนลงไปเลยค่ะ เราใช้เป็นรดราดต้นไม้ของเราได้นะคะ ไล่เพลี้ยหนอนแมลงได้เลยค่ะ ตั๊กแตนก็ไล่ได้ค่ะ ตักใส่ฟอกกี้ของเราไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ พริกพืชผักสวนครัว ฉีดได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพ่นต้นไม้กันค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำยาสูตรไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนของเรานะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ นี่เลย ตั๊กแตนก็ไล่ได้นะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ น้อยหน่ากำลังติดลูกนะคะ ฉีดลงไปเลยค่ะ ไม่ให้เพลี้ยจับนะคะ แมลงหนอนค่ะ มะนาวค่ะ ฉีดลงไปเลยค่ะ นี่ นี่เลย กำลังออกลูกดกเลยนะคะ คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ